ถ้าจีบมาเป็นไพ่หลวงพระบาง สิมาบอ ปัจจุบันมีแฟนหรือยังโสด มีสเปคไหม อยากรวย เป้าหมายสูงสุดก็อยากรวยเนาะ Hi ทุกคน สวัสดีเด้อ อ่ะ ทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อที่ฤกษ์งามยามดีเลยเนาะ เพราะว่าเฮาได้โพสต์ในชุมชนเนาะใน YouTube ลงไป น่าจะประมาณมื้อสองมื้อก่อนเฮาก็เลยโพสต์ประมาณว่าใครอยากถามคำถามหยังเนี่ยเฮาสิมาเฮ็ดคลิป Q and A ตอบคำถามเนาะให้ถามกันได้คนละหนึ่งคำถามเฮาก็เลยเลือกคำถามที่มีคนถามกันหลายเลยก็ซ้ำๆเนาะมาเป็นหนึ่งคำถามเพื่อที่จะมาตอบในมื้อนี้ ซึ่งเฮารวบรวมได้ประมาณสิบกว่าคำถามอ่ะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดคำถามประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตอบเฮาก็สิตอบได้ที่เอาเฮาก็สิตอบเท่าที่เฮาตอบได้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันมีคำถามที่คนถามมันเข้ามาหลายแฮงว่าแบบเอ้ยแอนมีแฟนเหรอวะแอนมีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง ซึ่งแน่นอนเลยว่าเฮาสิเอาคำถามนี้ไปไว้ท้ายคลิปเนาะ ผู้ใดอยากฮู้ก็ขอให้เบิ่งให้จบเนาะ อืมนี่ได้แฟนเฮาทุกคน นี่เลยเรียมอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มคำถามแรกกันเลยเนาะ ไป เอ้ย โอเค คำถามแรกเนาะ คนถามมาว่า เอ้ยแอนเป็นลูกครึ่งหวา อันนี้น่าจะเป็นคนลาวเนาะ มีหวานะ เอ้ยแอนเป็นลูกครึ่งหวา บ่แม่นเนาะ ในความรู้สึกเฮาคิดว่าบ่แม่น <laughs> เพราะพ่อเฮาก็เป็นคนไทย แม่เฮาก็เป็นคนไทย เอ่อ บ่ได้มีเซี่ยวจีนหรืออิหยังทั้งนั้นเนาะ เฮาก็บ่ได้เคยถามตายายปู่ย่าเฮา แต่เฮาคิดว่าเฮาแบบว่าคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ คำถามที่สอง เป็นคนลาวหรือคนไทย ก็ตอบไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ เฮาเป็นคนไทยนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นคนไทยที่เป็นคนอีสาน กะเลยเว้าภาษาอีสาน ลาวอีสานได้ อืม ไทยกลางก็เว้าได้เนาะ แต่ว่าหลายๆคนอาจสิคุ้นเคย คุ้นหู คุ้นตา คุ้นชินกับการที่เฮาเว้าภาษาลาวหรือภาษาอีสานนั่นเองเนาะ คำถามที่สาม เป็นคนจังหวัดอะไร เป็นคนจังหวัดใดเนาะ ถ้า เอ่อ คนเบิ่งคลิป Q and A เฮาก่อนหน้านี้ก็สิฮู้เนาะ เฮาเป็นคนจังหวัดนครพนมนั่นเองเนาะ แต่ว่า เอ่อ บ้านเกิดเฮาอะอยู่ห่างจากตัวเมืองหลาย อยู่ห่างมากๆ เอ่อ ทุกคนรู้จักจังหวัดสกลนครบ่ เฮาอะ บ้านเฮาอะสิอยู่ใกล้จังหวัดสกลนครมากกว่าตัวเมืองนครพนม แต่ว่าถ้าอยากไปหั่นไปนี่ไปห้างไปหยังก็คือว่าไปสกลมันใกล้กว่าเนาะ บ่ บ่ บ่ได้เข้าไปในตัวเมืองนครพนมเนาะ คำถามที่สี่เนาะ ปัจจุบันอยู่ไส ปัจจุบันอยู่ที่ไหน ยังเป็นแอร์อยู่ไหม ปัจจุบันเนาะทุกคนเนาะเอ่อเฮาอยู่ดูไบอยู่ดูไบเนาะเฮายังเป็นแอร์อยู่เนาะเป็นแอร์ให้กับสายการบิน Emirates Airlines เนาะเอ่อ base อยู่ดูไบเนาะอยู่นี่มาก็สิเข้าปีที่หกแล้วอืมเดือนกุมภานี่ก็เข้าปีที่หกแล้วถือว่าเฮิงเติบคือกันเนาะคำถามที่ห้าเนาะทำงานเหนื่อยไหมเฮ็ดงานเมื่อยบ่เมื่อย <laughs> อดหลับอดนอน แล้วก็เอ่อนั่นแหละบ่อยากเว้าถึง detail แต่ว่าเมื่อยใช้แรงหลายใช้พละกำลังหลาย เป็นแอร์แขกนะทุกคนต้องถึกแล้วก็บึกบึนแรงอืมสิบล้อชนก็ห้ามตาย ประมาณนี้เนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยแบบเฮ็ดงานนี่มันสบายนะนี่เฮาก็บ่รู้ว่าสายอื่นๆเป็นจั่งใดแต่ว่าสายที่เราเฮ็ดนี่ก็คือว่า อย่างที่บอกหั้นแหละถึกบึกบึนแล้วก็ต้องมีความอดทนสูงมากๆ เวลาเฮ็ดงานบริการเนาะไผที่เฮ็ดงานบริการก็คงสิรู้ว่าความอดทนเนี่ยเป็น key หลักเป็นเป็นเขาเรียกว่าหยังเกาะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยในการเฮ็ดงานบริการเนาะเมื่อย เมื่อย ถึงขนาดสิเป็นช่วงโควิดอยู่ตอนนี้ก็เฮากลับมาเป็นปกติแล้วอืม ปกติเลยตารางปกติตารางแน่น เมื่อย ต้องการกำลังใจ คำถามต่อไปคำถามที่เท่าใดอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะคำถามที่หกประเทศที่ชอบที่สุด เออ ประเทศที่ชอบที่สุดบ่เฮาเคยไปแบบทริปที่แบบไปคนเดียว แล้วเรารู้สึกว่าเฮามักมักวัฒนธรรม มักแบบผู้คน มักการใช้ชีวิต อาหารนั่นนี่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น เฮาไปแล้วเรารู้สึกรู้สึกอบอุ่น รู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าแบบคนน่ารักแบบน่ารักอะ บอกบ่ถูกแบบเคารพเราเคารพซึ่งกันและกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมเขามันดีงามอะทุกคน แล้วก็ประเทศหนึ่งที่เราเคยไปแล้วเรามัก เราเคยไปฝึกงานเนาะสามเดือนเลยนะอยู่นั่นน่ะ ก็คือไต้หวัน ไต้หวันก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราแบบเฮามักเฮาว้าว แล้วก็รู้สึกว่ามัน safe อะ มันปลอดภัยเนาะคำถามที่เจ็ดตอนนี้คือลืมเบิดแล้วแบบนับเลขในหัวลืมเบิดแล้ว กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า พูดเยอรมันได้ไหม กินทั้งสองเนาะข้าวเจ้าก็กินข้าวเหนียวก็กิน แต่ว่าช่วงนี้สิกินข้าวเหนียวหลายกว่าเนาะซื้อมาไว้อยู่เรือนเลยแล้วก็สิมาไว้แบบข้าวเหนียวอยู่นี่นะมาไว้แบบสิบ สิบห้านาทีก็นึ่งได้แล้วเนาะข้าวเหนียวบ้านเรานี่ส่วนมากเขาเจ้าสิมาแบบข้ามคืน อืมข้ามคืนไปแล้วก็มื้ออื่นมานึ่ง แต่ว่าอยู่นี่นะแบบมันเป็นแบบเขาเจ้าบรรจุถุงขายอะถ้ามาชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปมันก็สิเริ่มแฉะ อืม ดังนั้นก็มาแป๊บเดียวข้าวเหนียวก็มักช่วงนี้กินข้าวเหนียวหลายกว่าเว้าเยอรมันได้บ่ บ่ได้เนาะ ฮู้อยู่คำเดียวก็คือคำว่า Dankeschön อันนี้น่าจะแปลว่าขอบคุณเนาะ นอกนั้นบ่ฮู้อืม คำถามต่อไปครับ อายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไร อาชีพทุกคนก็น่าสิรู้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ เฮาเป็นแอร์เนาะ เฮาเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองเนาะ เอ่อ อายุตอนนี้เนี่ย <laughs> เฒ่าแล้ว ตอนนี้ ยี่สิบแปด เนาะ ย่าง ยี่สิบเก้า แล้ว แต่ถามว่ารู้สึกว่าตัวเองแก่บ่ บ่ได้รู้สึกว่าตัวเองแก่เลย รู้แค่ว่า ตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แต่ว่า inner เฮาทางในเฮายังรู้สึกว่าเฮาก็ยังเป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปใช้ชีวิตปกติเนาะ ก็บ่ได้รู้สึกเฒ่า แต่ <laughs> ถ้าเว้าถึงเรื่องเรื่องตัวเลขแล้วมันก็อาจสิรู้สึกว่าเฮ้ยอายุหลายแล้วบ่เป็นหยังเนาะ อืม อ่า รูปที่เฮาโพสต์ลงใน YouTube ในชุมชนเนี่ยถ่ายอยู่ประเทศใด อันนี้มีคนถามเข้ามา รูปนี้เนี่ยเนาะ ปึ้ง ปึ้ง รูปนี้เนี่ยถ่ายอยู่ที่ฝรั่งเศสเนาะอืม เมืองชื่อว่าลียง เฮาไปฝรั่งเศสเฮาก็เลย เอ่อย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บเดียวอะ แต่ว่าย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตห้านาทีแวะถ่ายรูปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ กะบ่ได้หยังก็ได้รูปก็ดีเนาะ มากมากเป็นเมืองที่น่ารักเป็นเมืองที่แบบเงียบๆสบายๆ อืม นั่นแหละ ฝรั่งเศส ปีใหม่ได้กลับบ้านไหม ปีใหม่เมื่อกี้นี่บ่ได้กลับ ปีใหม่ อยู่ดูไบเอ่อฉลองกับหมู่ ฉลองกับหมู่ สามสี่ คนแล้วก็มีบินเนาะ ปีใหม่ขอวันหยุดบ่ได้ เพราะว่า คนขอหลายแบบบริษัทก็บ่ได้ให้วันหยุดเนาะ เรากลับบ้านช่วงเดือนธันวา แต่ว่าบ่ได้กลับนครพนมเนาะ แบบไปเที่ยวไปหยังเนาะ ก่อนปีใหม่ อืม นั่นแหละ ปีใหม่บ่ได้กลับบ้านจ้า เฮ็ดงาน คำถามต่อไปก็คือมีอะไรที่อยากทำบ้างในปีนี้ อู้ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะ เราบ่ได้ตั้งเป้าว่าเราอยากเฮ็ดอิหยังเลย เว้าอีหลีแบบหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราอยากเฮ็ด เรารู้สึกว่าเราก็ได้เฮ็ดมาแล้วเนาะ เอ่อ รู้สึกว่าปีนี้ที่อยากเฮ็ดอะ อยากเที่ยวให้หลายขึ้น อยากไปเที่ยวให้หลายขึ้น เพราะว่าช่วงโควิดอะมันก็อั้นเนาะ มันก็บ่ได้ไปเที่ยว การแบบเฮ็ดงานเป็นแอร์อะ เห็นว่าเราไปประเทศนั้นประเทศนี้มันก็บ่ได้หมายความว่า โอ๊ย เราออกไปเที่ยวนั่นนั่นนี่นี่เดะ เพราะว่าช่วงโควิดก็มันก็ไปไสบ่ได้เนาะ เวลาไปเลโอเวอร์แบบไปพักประเทศนั้นประเทศนี้เนาะ ดังนั้นน่ะก็อยากแบบถือโอกาสไปเที่ยว ช่วงนี้ อยากเที่ยวไทยอะ อยากไปเที่ยวลาวก็อยากไปเด้อ ช่วงนี้อยากไปเที่ยวไทย อยากขึ้นเหนือ อยากไปเชียงใหม่นั่นนี่ อยากไปสัมผัสแบบธรรมชาติ เพราะว่าอยู่ดูไบทุกคนแบบบ่ได้มีต้นมงต้นไม้อิหยังให้เบิ่งเลย มีแต่ทะเลทรายเนาะ ถ้าเป็นไปได้อยากไปเที่ยว อยากไปยุโรป ยุโรปก็อยากไป ช่วงนี้อากาศหนาว แล้วก็ อืม อยากไปอเมริกา ไปพ้อหมู่อยู่อเมริกา แบบอยากไปหลายเนาะ หลักๆก็อยากไปเที่ยวให้หลายขึ้น แล้วก็ เอ่อ ปีนี้ก็อยากอยากแต่งบ้านให้มันแล้ว เพราะว่า เฮาเฮ็ดบ้านให้แม่อยู่นครพนมช่วง เดือนกุมภาเฮาเริ่มเฮ็ดเรือนแล้วก็มันแล้วประมาณมีนาเมษาประมาณนี้เนาะมันแล้วประมาณนั้นแล้วก็ยังยังมีหลายอย่างที่มันยังบ่ได้ complete ยังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์เนาะก็ตั้งเป้าว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้ว แบบให้มันสมบูรณ์ไปเลยแบบซื้อนั่นซื้อนี่เข้าเรือนเนาะอันนี้ก็สิ่งที่คิดไว้ นอกนั้นก็บ่มีหยังแค่แบบอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขเฮ็ดงานหาเงิน อยากรวย เป้าหมายสูงสุดก็อยากรวยเนาะ ต่อไป ณ ตอนนี้อยากทำอะไรมากที่สุดห้ามตอบว่านอน ณ ตอนนี้บ่ อยากเฮ็ดหยังหลายที่สุด อืม <laughs> บ่ได้มีอิหยังแบบอยากเฮ็ดหลายที่สุด ถ้าถามว่าณตอนนี้ณตอนนี้ก็แค่แบบชิลอยู่เรือนเบิ่งหนังแล้วก็อืม กินข้าวแซ่บนอนหลับ <laughs> เออ ณ ณ ตอนนี้บ่ได้มีอิหยังในหัวก็แค่แบบมาเฮ็ดวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะอืมต่อไปถามว่า อยากถามว่า ถ้าจีบมาเป็นไพ่หลวงพระบางสิมาบ่เฮาบ่ได้ปิดกั้นเด้อเว้าอีหลีบ่ได้ปิดกั้นว่าต้องเป็น ชาตินั้นชาตินี้สัญชาตินั้นสัญชาตินี้เนาะแล้วแต่ว่าฮักมักกันบ่คุยกันเข้าใจบ่รู้เรื่องบ่เข้ากันได้บ่นิสัยเข้ากันได้บ่ เอ่อเป้าหมายในชีวิตเป็นจั่งใดเอ่อทัศนคติในการใช้ชีวิต หลักๆ อืม ถ้าจีบได้ก็สิไปเด้อ <laughs> หลวงพระบางเนาะ ต่อไป พี่เป็นคนอำเภอนาหว้าใช่ไหมครับบ่แม่นเนาะเอ่อ เฮา ถัดจากอำเภอนาหว้าอืมเฮาเป็นคนอำเภอศรีสงครามเนาะเนี่ยบอกไปเลย นั่นแหละ อ่าต่อไปได้แรงบันดาลใจ ได้แรงบันดาลใจมาแต่ไสคือได้เป็นยูทูบเบอร์ว่าซั้นเฮาบ่ได้คิดว่าตัวเองอะบ่ได้ถือว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์เลยนะเฮารู้สึกว่ายูทูบเบอร์มันมันเป็นคำที่แบบ ใช้สำหรับแบบคนที่หันมาเฮ็ดอาชีพ YouTube กับ YouTube เลยอะนั่นคือคนที่เป็นยูทูบเบอร์เฮารู้สึกว่าเฮาแค่เฮ็ด YouTube ในในเวลาที่เฮาว่าง reaction เพลงในเวลาที่ว่าง หรือว่าเวลาที่เพลงใหม่ๆออกมาเอ่อ ได้แรงบันดาลใจมาแต่ไสเฮาก็ ก่อนที่สิมาเฮ็ด reaction เพลงอะก็เฮ็ดเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เฮ็ดคลิปแบบไปเที่ยวนั่นนี่ลงอยู่ แต่เพียงแค่ว่ามันบ่ได้มีคนเบิ่งหลายเท่ากับ reaction เพลง เอ่อแรงบันดาลใจบ่มีแค่รู้สึกว่า อยาก อยากเฮ็ดวิดีโอออกมาแล้วก็อยากรู้ว่าเอ้ยสิมีคนเบิ่งหรือบ่ไปๆมาๆแล้วกลายเป็นว่าเฮ็ด reaction ออกมาแล้วเออมีคนสนใจ มีคนเบิ่งมีคนให้กำลังใจเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่า ก็อาจสิพยายามเฮ็ดวิดีโอทั่วไปมาแทรกๆบ้างเนาะ เอ่อคนก็อาจบ่ได้เบิ่งหลายเท่า reaction เนาะแต่ก็อย่างน้อยก็บ่ลืมหน้าลืมตากันเนาะทุกคนเนาะอืมนั่นแหละ แรงบันดาลใจก็ก็สิประมาณนี้แหละ แบบมันช่วงนั้นเวลามันว่างแหละช่วงนั้นเป็นช่วงกักตัวโควิดก็เลย ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยแบบเออลองเฮ็ดคลิปลง YouTube เบิ่งเนาะ อ่ะคำถามสุดท้าย คำถามที่หลายๆคนรอคอยเนาะ นั่นก็คือปัจจุบันมีแฟนหรือยังโสด มีสเปคไหม อ่ะเว้าเรื่องสเปคก่อนแล้วกันเนาะ เฮาก็เคย เฮาก็เป็นคนคนหนึ่งแม่หญิงทั่วไปที่ตั้งสเปคไว้ว่าอยากได้ผู้ชายแบบใด อยากได้คนแบบใด หน้าตาแบบใดนั่นนี่เนาะ แต่ถามว่าทุกคนที่เฮาเคยคบมาเป็นสเปคเฮาบ่ บอกเลยว่าบ่ คือเฮารู้สึกว่าบางเทื่อคนที่เฮาเห็นแล้วว่าตรงสเปคอะ บางเทื่อเวลาเฮาคุยกันอะมันอาจจะเข้ากันบ่ได้ก็ได้ มันอาจสิทัศนคติคนละแบบ มุมมองเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับโลกมันคนละแบบกัน ดังนั้นเนี่ยเฮารู้สึกว่าเฮาบ่ตั้งสเปคแล้วอะคุมื้อเนี่ย แต่ก่อนนี่ก็แบบอยากได้แบบนั้นแบบนี้ ทุกมื้อนี่ก็คือว่าถ้าคุยกันแล้วโอเค happy มีความสุขแบบต่างคนต่างแบบว่า support กันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เฮารู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วนะ แบบมีเป้าหมายชีวิตคล้ายๆกัน มีความมั่นคงในอนาคต แล้วก็สามารถดูแลกันและกันไปได้ในอนาคต เฮารู้สึกว่าสเปคมันก็บ่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นก็เฮาบ่ได้มีสเปคเนาะทุกคนเนาะ ปัจจุบันมีแฟนหรือยังโสด อ่ะ ตอนนี้เนาะ โสดจ้า โสดคัก โสดแน่ โสดแท้ โสดว่า โสดอีหลีสิอีหลอ โสดกะด้อกะเดี้ย โคตรโสดเนาะ โสดจ้า เอายังอีกบ่ โสดเนาะ โสดแหละ อืม มีคนถามเขามาหลายหลายแบบเป็นคำถามที่แบบโคตรฮิตเลยในคอมเมนต์ในรูป เฮาก็เลยว่า อ่ะ อืม นั่นแหละ โสดจ้า เนาะ อ่ะทุกคนเบิดไปแล้วเนาะ โอ้ย หน้าจอโทรศัพท์ก็แตกค่ะ เบิดไปแล้วคำถามน่ะสิประมาณสิบห้า สิบหกคำถามเนาะที่มาตอบให้ทุกคนได้ฟังกันในมื้อนี้ เอ่อ คำถามใดที่อาจสิพลาดไปบ่ได้มาตอบกะ ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อใหม่แบบเฮามาเฮ็ด Q and A กันใหม่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า เออ ช่วงใดช่วงใดปีละเทื่อดีบ่ อืม มันอาจแบบมันจั่งสิบ่ได้น่าเบื่อเกินไปเนาะ โอเค ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อ่า คำถามที่ถามมาเฮาก็ตอบให้เท่าที่เฮาสิตอบได้เนาะ เอ่อ จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่ง reaction เพลงเฮานำเด้อ เพลงเฮาว่าซั่น เข้าไปเบิ่ง reaction เพลงนำเด้อ แบบอันใดที่เฮ็ดออกมาหรือว่าอันใดที่เฮ็ดก่อนหน้านี้เนาะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่เขามาให้กำลังใจ เขามาชื่นชมนั่นนู่นนี่กันเนาะ เอ่อ จั่งใดมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งพร้อมเด้อ อืม จั่งสิได้รู้ว่าเฮาลงคลิปแล้วมันก็จั่งสิได้เตือน จั่งสิได้เข้ามาเบิ่งทันเวลาเนาะ มื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณ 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 ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายจ้า